ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะ คุณภูริภัทร สัตย์สูงนะคะ จะมาในเพลงหวงค่ะของคุณบิวพงษ์พิพัฒน์ค่ะ
ห่วงห่วงนะพี่ห่วงรู้หรือเปล่า สวยสวยจริงนะเจ้าไม่ห่วงได้ไง ปากก็แดงแก้มก็ใส จะมองตรงไหนสวยไปทุกสิ่ง หอมขอให้พี่หอมได้หรือไม่ หวานโอ้ยคนอะไรช่างหวานเสียจริง อุ่น หรือหนาวจะเฝ้าแอบอิง ไม่ทอดไม่ทิ้งแม้เพียงนาที ห้ามนะอย่าเอาตาไปจ้องใครพี่ทนไม่ไหว จำไว้นะคน ดี ห้ามนะอย่าเอามือไปให้ ใครพี่คงขาดใจ ต้องตายอยู่ตรงนี้ หากแม้นเจ้ายังรักพี่ อย่านะคนดี อย่าไปรักใคร ห่วง รักจริงพี่จึงห่วงห้าม ขอจงให้จำให้ขึ้นใจ ต่อจากนี้ตลอดไป ต้องผูกขาดใจ รักพี่คนเดียว ห้ามนะอย่าเอาตาไปจ้อง ใครพี่ทนไม่ไหว จำไว้นะคน ดี ห้ามนะอย่าเอามือไปให้ ใครพี่คงขาดใจ ต้องตายอยู่ตรงนี้ หากแม้นเจ้ายังรักพี่ อย่านะคนดี อย่าไปรักใคร ห่วง รักจริงพี่จึงห่วงห้าม ขอให้เจ้าจำให้ขึ้นใจ ต่อจากนี้ตลอดไป ต้องผูกขาดใจ รักพี่คนเดียว ลมพัดข้าวรอหัวใจอ้ายรอฟังข่าว คือทอดผู้สาวที่เคยเว้ากันปีก่อน ว่าสิคืนมาพดพาเมื่อยามปลาคอน แต่พอเจ้าจรปลาคอนบ่เห็น คำแพ้ สวัสดีครับ บัดนี้ บัดนี้ อายอยากขอกล่าวคำทวนความจำจักกันหน่อยฝากผู้สาวซ้ำหน่อยผู้หายจอยตั้งแต่ นาน ตั้งแต่เขาอยู่บ้านเว้าคำหวานกับอายเบาฟังหัวลมพาดเจ้ากลางห่วงเข่ากองสะลอน น้ำแจหน้าปลาขอนปลาซิวซ้อนดินดองดองเอาสวิงคอยสอนมามกออมอีตูนา จำมกปลาสัญญาน้องว่าเฮาสองสิมันแกนหากเป็นแฟนก็ไว้มือใดพร้อมจังแต่งกัน พอหลังจากมือนั้นเฮากะห่างนอกกันไปเหลือแต่สัญญาใจที่แซ่ในหัวใจ ซื่อ บัดหลายเดือนหลายมือฟังเขาลือน้องเป็นต่างสังคมเมืองเปลี่ยนหลางใจเคยตั้งกับเปลี่ยนตาม เสริมความงามตามแฟชั่นตาหวานหวานแอวกิ้วกิ้วจมูกเสริมเติมแต่งคิ้วมือ10 นิ้วเจ้าใส่แหวน นั่งเคียงเสียยิ้มแป้นในเก่งแว่นติดฟิล์มดำเคยสัญญาแสนคำเจ้าบ่จำ เบิดคุณค่า เขาพาเที่ยวคาราโอเกะ ลืมเถียงนาเซที่เขาเคยเว้าวอน ลมหนาวมาน้ำขอดหน้าปลาคอน เพิ่นแสงนีออนบ่หำฮอนหาเขา อายนั่งเหงาบนคันแทนากิ่ว มองเห็นปลาซิวดินเดวเดวแดดเผา ดังสัญญาอายโดนหาด้วยความเหงา เพราะถูกผู้สาวแฟนเก่าเพิ่นตัดรอน วอนสายลมทวงสัญญาปลาคอนเบื่อแสงนีออนเฝ้ากลับคอนเดินางเบื่อแสงนีออนเฝ้ากลับคอนเดินาง ขอบคุณหลายๆครับ
หนุ่มหล่อของเรานะคะมาพร้อมกับบทเพลงที่มีชื่อว่า
ห่วง
ห่วงนั่นเองเป็นยังไงบ้างคะ ตื่นเต้นไหมคะ
หายแล้วครับ
หายแล้วแสดงว่าตอนแรกตื่นเต้นอยู่
เหนื่อยกับเพลงนี้มากครับ
เหนื่อยกับเพลงนี้มากคิดว่าทำเต็มที่หรือยังคะ
ทำเต็มที่แล้วครับ
ทำเต็มที่แล้วด้วยแต่สำหรับตอนนี้พร้อมหรือยัง เราจะไปเผชิญหน้านะคะกับความเป็นจริงว่าสิ่งที่คุณเตรียมตัวมานั้นเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้นะคะเรียนเชิญด้านหน้าเลยนะคะ โอเคค่ะกระเถิบเข้ามาใกล้กันนะคะและสำหรับตอนนี้นะคะอาจารย์ช้างเมืองสุรินทร์นะคะจะเป็นผู้คอมเมนต์นะคะของคุณภูริภัทรนั่นเองขอเรียนเชิญอาจารย์ช้างค่ะ
ครับคุณภูริภัทรนะครับ วันนี้ มาดี ลีลาอารมณ์ก็อยู่ใน มาตรฐาน ระดับหนึ่งนะครับแต่ขอ หันไปข้างหลังนิดหนึ่งนะครับสำหรับทางด้านช่างเทคนิคนะครับทุกอย่างกำลังจะดี กำลังจะเข้ารูปเข้ารอยกำลังจะเข้าฝัก แต่เสียงอาจจะเป็นที่มอนิเตอร์หรือมีการปรับ mix ปรับไมค์ก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะฉะนั้นใครขอความกรุณานะครับกรุณาปรับเป็นมาตรฐานเดียวกันเซตไว้ให้ได้มาตรฐานเดียวกันนะครับ ขอความกรุณาโดยช่างเทคนิคนะครับ เซตระบบไปเป็นมาตรฐานเดียวกันเราจะได้จับผิด คือหาข้อบกพร่องของศิลปินแต่ละท่านก่อนที่จะไปเป็นนักร้องอาชีพในอนาคตนะครับเวทีนี้ สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราท่านกันทั้งหลายได้ยุคปัจจุบันนี้นะครับดังแค่เพลงเดียว ก็จะเปลี่ยนชีวิตของเราเปลี่ยนครอบครัวของเราจากที่ยากจน ข้นแค้นอาจจะไปดีขึ้นได้นะครับมันมีช่องทางหากินกันมากมาย ในการขายคอนเสิร์ตขาย ลิขสิทธิ์อะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านที่มาบนเวทีนี้ต้องภูมิใจในตัวเองนะครับบางท่านอาจจะมารอบสองรอบโดยเฉพาะคุณภูริทัศน์คราวนี้รอบสองแล้ว ครับวันนี้ ทำได้ดี แต่เพลงที่เลือกมาร้องนะครับ พิมพ์มาเป็นหวงของ ไม่ทราบว่าของอะไร <laughs> ผมก็สงสัยกับอาจารย์ไพรัตน์อยู่ หวงชื่อเพลงครับหวง แต่ไม่ใช่หวงของกับหวงไปสารพัดนะครับ ทั้งหวงทั้งห่วงสำหรับคนที่เรารักเราห่วงใย หวง รัก ใช้ลมให้เป็นนะครับเพลงนี้ใช้ลมมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะร้องเพลงนี้ในโอกาสต่อไปต้องฟิตร่างกายให้ดีครับแบ่งลมให้ใจให้ถูกส่วน นะครับเหลาเสียงเด็ดเสียงให้เป็นนะครับโดยเฉพาะจะได้อารมณ์กว่านี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมถ้าเข้ารอบไม่เข้ารอบก็อย่าเสียใจผมหมายตาเอาไว้อยู่ลึกๆนะครับหากขอกรุณาร้องเพลงสักเพลงหนึ่งให้ผมฟังสักท่อนหนึ่งก็ได้ครับเอกราชสุวรรณภูมิครับ
ลงทุน5 บาทตัดขาดความรักสองเรา จดหมายในซองเก่าๆที่เจ้าส่งมาตัดรัก ซองติดสแตมกระดาษปากกาค่าคงไม่มาก แต่มีอำนาจตัดรักที่ฟูมฟากกันมานานปี
ครับตั้งแต่เที่ยวแรกร้องเพลงของสอนคีรีใช่ไหม ครับจะร้องเพลงใครเสียงคุณก็คือเหมือนโทนเสียงของเอกราชสุวรรณภูมิไม่มีการดัดจริตหรือเสแสร้งแกล้งกระทำนี่คือเสียงของคุณเองจริงๆนะครับอาจารย์ไพรัตน์หรือผมหรืออาจารย์สถาพรทุกคนก็มองเห็นว่าถ้าเด็กคนนี้ถ้าเรานำมาเจียระไน นำมา record มาบันทึกเสียงออก ซิงเกิลให้นะครับก็พอที่จะมองเห็นแนวทางว่าควรจะเลือกเพลงในรูปแบบใดให้คุณ ขอให้โชคดีครับไปทำการบ้านมาให้ดีกันแล้วกันนะครับ
เวทีอีสานอีสาน เวที อีสาน